สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ We Shift World Change เราปรับโลกเปลี่ยนนะครับ ตอนพิเศษ SDG Talk นะครับ รายการของเรานะครับ สนับสนุนให้ธุรกิจต่างๆนะครับ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืน การดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะฮะ สังคม ภายใต้หลักบริษัทภิบาลนะครับ หรือว่าเรียกว่า ESG นั่นเอง รวมไปถึงเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDG นะฮะ เราต้องการส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ประสบการณ์ต่างๆ Case Study กรณีศึกษา เพื่อให้เรื่องของ SDG เนี่ยกระจายเข้าไปในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็วันนี้ก็เช่นเดียวกัน เราจะมาพูดคุยกับผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับโกที่ 6 นะครับ หรือเราเรียกว่า Clean Water and Sanitation นะครับ ซึ่งเป้าหมายเรื่องของน้ำสะอาดและการสุขาภิบาลนี้แหละ เป็นสิ่งสำคัญที่ก็เรียกได้ว่าเป็นวิกฤตที่เราก็ต้องเจอกัน ไม่มากก็น้อยนะครับในยุคนี้นะครับ และยิ่งตอนนี้เหมือนกันฮะเรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทั้งประเทศเราแล้วก็ในโลกใบนี้เช่นเดียวกันนะฮะ
เรื่อง SDG 6 ที่เกี่ยวกับน้ำสะอาดแล้วก็สุขาภิบาลนะครับมี2เรื่องนั้น ทางเป้าหมายคือให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงน้ำดื่มได้อย่างปลอดภัยนะครับ มีคุณภาพแล้วก็ปริมาณเพียงพอ ประกอบกับสุขาภิบาลและสุขอนามัยก็ดีนะครับ สำหรับประชาชน มีการใช้น้ำ อย่างยั่งยืนคือลดการขาดแคลนน้ำมีการดูแลรักษาต้นน้ำมีการปลูกป่าสำหรับประเทศไทยนั้น เรื่องน้ำอุปโภคบริโภคนั้นทำได้ดีนะครับมีแหล่งน้ำสะอาดถึง99%แต่คุณภาพน้ำนั้นต้องดูแลนะครับเพราะว่าคุณภาพที่เหมาะสมนั้นประมาณ30%อีก50%นั้นต้องปรับปรุงคุณภาพก่อนบริโภคนะครับอาจจะเป็นเรื่องหินปูนเรื่องแหล่งน้ำไม่สะอาดนะครับมีเรื่องอาร์เซนิกต่างๆก็ต้องใช้ทางเทคนิคปรับปรุงให้ดีขึ้นสำหรับประเทศไทยนะครับอุปโภคบริโภคนั้นอยู่ในระดับ 4 ของอาเซียนนะครับรองจากสิงคโปร์ บรูไนและเวียดนามนะครับทำได้ดีนะครับ ส่วนสุขาภิบาลนั้นอยู่ระดับที่ 3 ของอาเซียน รองจากสิงคโปร์และมาเลเซียนะครับแสดงว่าประเทศเราเนี่ยทำได้ดีนะครับแต่ต้องปรับปรุงเรื่องคุณภาพน้ำ
น้ำเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าทุกอย่างเยอะมากนะครับน้ำมีความจำเป็นในการ บริโภคอุปโภคนะครับน้ำนี่ในการอุตสาหกรรมเกษตรกรรมทุกคนต้องใช้น้ำหมดจริงๆตั้งแต่ 2529 เนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านก็เคยให้พระราชดำรัสไว้นะครับว่าถึงความสำคัญของน้ำนะครับว่าน้ำคือชีวิตต้นนะครับผมว่าประเทศไทยเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นประเทศที่โชคดีนะเรามีแหล่งน้ำค่อนข้างเยอะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเราก็ยังบริหารจัดการน้ำได้ค่อนข้างดี นะครับแล้วตั้งแต่อดีตเลยเนี่ยตั้งแต่เรายังเด็กๆเนี่ยเราได้ยินคำพูดเสมอนะครับว่าประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะครับถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆในโลกในหลายทวีปที่เขาไม่ได้มีน้ำเยอะอย่างเราเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าประเทศเราคงไม่มีปัญหานะครับแต่นั้นก็อันนั้นเป็นความเข้าใจในอดีตแต่ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับเราเจอภาวะ climate change หรือที่เรียกว่าภาวะโลกรวนนะครับ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเราเจอฝนตกน้ำท่วมกันจนชินนะครับเราเจอน้ำแล้งและหลายครั้งเนี่ยเกิดในพื้นที่เดียวกันเกิดในปีเดียวกันด้วยสลับกันอันนี้เป็นตัวอย่างเห็นชัดเจนว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับทุกภาคส่วนต้องร่วมกันไม่งั้นอนาคตเนี่ยปัญหาไม่แต่ประเทศไทยที่เราไม่เคยขาดแคลนน้ำเนี่ยมันจะมีปัญหาหนักขึ้นไปอีก
งานภาคประชาสังคมภาคประชาชนมาตลอดนะครับแม้ว่าจะเป็นอาจารย์แต่ว่าก็มี บทบาทมีหัวโขนที่ร่วมงานกับเครือข่ายอะไรต่างๆเนี่ยมากมายนะฮะเราเองเนี่ยเรามองการพัฒนาในพื้นที่นะครับเราเน้นที่เรื่องการพัฒนาแบบยั่งยืน แล้วพอเราไปกำหนดเป้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ เวลาลงไปชุมชนชนบทเนี่ยสิ่งแรกที่เราเจอเลยเนี่ยนะฮะมันหนีไม่พ้นนะครับ นะฮะเรื่องของการที่จะทำให้คนกินดีอยู่ดีนะฮะมีสุขภาพที่ดีมีคุณภาพชีวิตดี มันไล่ไปไล่มาเนี่ยมันจะเจอไปถึงว่าทำไงจะให้มีความมั่นคงทางอาหาร นะครับ พอไปสตาร์ทที่ความมั่นคงทางอาหารปุ๊บเนี่ยเรื่องน้ำนี่มันเป็นเรื่องอะไรที่หนี ไม่พ้นแล้วนะครับส่วนใหญ่ผมทำงานกับชุมชนชนบทเยอะนะต้องยอมรับอย่างนี้ก่อนนะครับ สิ่งที่ผมเห็นมาโดยตลอดเนี่ยนะฮะจะเจอปัญหาเนี่ย น้ำแล้งเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ น้ำท่วมเนี่ยมีไม่กี่แห่งที่เจอนะและส่วนใหญ่จะเจอคือเจอในช่วงฤดูฝนแต่ไอ้น้ำแล้งเนี่ยมันจะเจอได้นานกว่านะครับเพราะว่าฤดูแล้งเนี่ยมันยาวนานกว่านะฮะ เราเจอปัญหาที่ตามมาระยะหลังๆเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำเสีย นะครับ น้ำเสียเนี่ยถ้าอยู่ในชุมชนชนบทเนี่ยมันเกิดจากการใช้ ยาปราบศัตรูพืชนะครับใช้สารเคมีในการทำการเกษตรนะฮะแล้วน้ำเนี่ยมันก็ไหลลงมารวมกันอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มหรือเป็นที่ที่กักเก็บน้ำของชุมชนหรือของตำบล นะครับปัญหาน้ำเสียนี่ก็เยอะนะฮะเพราะน้ำพวกนี้นี่ชาวบ้านเองเนี่ยเขาก็ยังเอาไปใช้นะครับเขาไม่ใช้ดื่มกินหรอกครับแต่ก็ไปใช้ในการผลิตนะฮะพืชผักสวนครัวอะไรบ้างนะครับหรือแม้แต่พืชที่เป็นพืชอื่นๆนะเท่าที่เขาจะใช้น้ำเขาได้ นะฮะแล้วเราก็ทราบอยู่นะครับว่าปัญหาเรื่องโรคมะเร็งเนี่ยนะฮะก็เป็นโรคท็อปฮิตของประเทศไทยนะครับ นะฮะเป็นโรคที่ทำให้คนไทยตายมากที่สุด อันดับต้นๆของประเทศเหมือนกันนะครับมันก็มาจากเรื่องของการที่เรารับสารพิษเข้าไปนะครับแล้วก็น้ำนี่จะเป็นตัวการที่เป็นตัวนำสารพิษต่างๆเข้ามาหาเราสรุปว่าเรื่องน้ำนี่ มันขยายตัวไปได้ทั่วทุกวงการนะครับก็เลยชี้ให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากๆครับ
การทำงานเราเนี่ยเราแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งคือเรื่องของตัวเราเองเรื่องกระบวนการผลิตของเราเรื่องในโรงงานเราเรื่อง supply chain เราอันนี้คือกระบวนการที่เราเรียกว่า in process นะเราจะทำอย่างไรให้กระบวนการ in process ของเราเนี่ยอยู่ในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยมีการใช้น้ำอย่างยั่งยืนอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของ after process อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับวงการผลิตแล้วแต่ด้วยความที่เราเป็นองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่นะครับเราควรจะมีกำลัง เราก็มีพลังแล้วก็มีความตั้งใจที่จะไปช่วยชุมชนด้วยที่ไม่เกี่ยวกับโรงงานเรานะครับโครงการหลักๆที่เราทำเรื่องน้ำเยอะๆเนี่ยเราตั้งชื่อว่าโครงการ TCP โอบอุ้มลุ่มน้ำไทย นะครับเราทำเรื่องน้ำบนดินและน้ำใต้ดิน น้ำบนดินเนี่ยครับเราก็ทำงานร่วมกับทางมูลนิธิอุทกพัฒน์แล้วก็สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำของ ทางดร.สุทัศน์นี่แหละนะครับในการดูแลนะครับคุณภาพน้ำร่วมทำงานร่วมกับชุมชนใน2ลุ่มน้ำนะครับลุ่มน้ำบางปะกงกับลุ่มน้ำยมในพื้นที่5จังหวัดเพื่อให้มั่นใจว่า ชุมชนเหล่านี้จะสามารถเข้าถึงน้ำสะอาดมีคุณภาพได้นะครับในด้านน้ำใต้ดินนะครับเราทำงานร่วมกับสถาบันวิจัยน้ำใต้ดินของมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับในการเติมน้ำ เพราะว่าต้องบอกว่าในบางพื้นที่อย่างจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยปราจีนบุรีเกษตรกรเนี่ยมีการใช้น้ำใต้ดินกันเยอะมาก ทีนี้น้ำที่ใช้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะมากกว่าน้ำที่ถูกเติมลงไปใต้ดินด้วยวิธีธรรมชาตินะครับอันนี้เราก็ทำงานร่วมกับผู้รู้ทาง มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับในการที่ว่าทำยังไงเราจะมีวิธีการที่ถูกต้องทางหลักการวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่ว่าไปทำแบบไม่ถูกต้องแล้วมีโอกาสทำให้เกิดการปนเปื้อนน้ำใต้ดินเราไปทำงานร่วมกับชุมชนในพื้นที่ที่แข็งแกร่งนะครับในหลายพื้นที่เพื่อให้มั่นใจว่ามีการเติมน้ำลงใต้ดินซึ่งอันนี้เราทำมาตั้งแต่ปี 2562 นะครับแล้วก็ยังทำต่อเนื่องเป็นโครงการที่อย่างน้อยเราตั้งใจว่าจะทำอย่างน้อย5ปี
ทางสถาบันก็ใช้ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีประยุกต์ใช้นะครับเป็นเครื่องมือให้ชุมชนสำรวจตัวเอง สำรวจพื้นที่สำรวจแหล่งน้ำ แล้วก็วิเคราะห์จัดทำเป็นผังน้ำ แล้วสมดุลน้ำว่าเขาใช้น้ำเท่าไหร่มีน้ำเท่าไหร่ แล้วสุดท้ายนั้น ถ้าชุมชนสามารถจัดทำเป็นแผนพัฒนาแหล่งน้ำของชุมชนเองได้นะครับ ก็จะเข้ากับพื้นที่จริงแล้วเขาก็จะ สารงานต่อได้โดยที่ทางสถาบัน ซึ่งทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยก็จะลดบทบาทลงไป นะครับ ชุมชนถ้าสามารถเข้าใจบริบทและหาแนวทางแก้ไขปัญหาได้นี่ เขาก็จะ อยู่อย่างยั่งยืนเพราะว่าเขาเป็นคนในพื้นที่นะครับ เขาก็ดูแลโครงสร้างน้ำชำรุดเสียหายก็ซ่อมแซมได้นะครับ ก็จะเกิดความยั่งยืนแล้วก็ใช้น้ำเป็นนะครับ
เรายึดพลังชุมชนที่เข้มแข็งนี้นะครับแล้วก็เติมความรู้เข้าไปนะครับใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านของเขาด้วยนะฮะแล้วก็วางแผนให้รอบคอบนะวางแผนให้มันไม่ใช่เรื่องของ เทคนิคทางวิศวะอย่างเดียวนะตรงนี้ มันมีเรื่องของทาง economic นะฮะเรื่องของเศรษฐศาสตร์ค่าใช้จ่ายจะเป็นเท่าไหร่จะเป็นยังไงนะความคุ้มทุนจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับแล้วก็มาดูเรื่องของทางสังคม นะฮะดูเรื่องการเมืองท้องถิ่นไปด้วยนะฮะมันตัดสินใจหลายๆอย่างนะครับ ก็ผมคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราทำเรื่องแหล่งน้ำในชุมชนเนี่ย บางทีเรามองข้ามมิติพวกนี้ไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมันไม่ก่อให้เกิดความยั่งยืนเท่าที่ควรงานมันอาจจะเสร็จครับแต่มันไม่สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้เราเริ่มต้นจากเอาชุมชนเนี่ยเป็นฐานนะครับเริ่มจากปัญหาเริ่มจากศักยภาพของเขานะฮะเรามีเคส มีตั้งแต่การเอาน้ำตกนะครับมาใช้ประโยชน์นะฮะน้ำตกมาใช้ประโยชน์มาผลิตไฟฟ้าแล้วก็เอาน้ำเนี่ยนะฮะย้อนกลับไปทำเรื่องการเกษตร
เปลี่ยนวิธีคิด ลับคมทักษะ นะครับก็คือหมั่นทำการบ้านใช้ข้อมูลจริง นะครับแล้วก็เสริมอาวุธโดยเฉพาะสารสนเทศนะครับ แล้วสุดท้ายนั้นชีวิตก็จะเปลี่ยน นะครับอันนี้ก็คือเป็นอนาคตของประเทศสสน.นี้มีหน้าที่หลักคือเป็นคลังข้อมูลน้ำแห่งชาตินะครับ ซึ่งรวบรวมข้อมูลด้านทรัพยากรน้ำ และมีหน่วยงานช่วยกันใช้ เพื่อประหยัดงบประมาณถึง51หน่วยงาน12กระทรวงนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้มีประโยชน์เป็นข้อมูล เรียลไทม์นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในภาวะวิกฤตนี้ทางข้อมูลก็ช่วยเตือนภัยเพื่อจะลดความเสียหาย ได้นะครับ จากทางข้อมูลน้ำแห่งชาติทางภาควิชาการก็เชื่อมเป็นศูนย์บริหารจัดการน้ำระดับจังหวัด นะครับเพื่อให้ทางท้องถิ่นท้องที่จังหวัดเริ่มใช้ข้อมูลในการตัดสินใจนะครับในการทำโครงการหรือทำโปรแกรมซึ่งต่อเนื่องนะครับ เป็นศูนย์กลางรวบรวมข้อมูลนะครับ แล้วก็เป้าหมายในอนาคตก็คือว่า เชื่อมกันระหว่าง ระดับชุมชนระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศนะครับ ให้ สามารถชุมชนนั้นสามารถที่จะบริหารจัดการน้ำด้วยตนเองโดยการสนับสนุนจากจังหวัด
ภารกิจขององค์กรเราเนี่ยเป้าประสงค์ของเราเนี่ย เรามี keyword ที่เรียกว่า energizing a better world for all นะครับปลุกพลังเพื่อวันที่ดีกว่าอันนั้นคือ mission ของคนทั้งองค์กรของเราว่า มันมีอะไร อีกที่องค์กรเราเนี่ยสามารถไปทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนได้เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ใช่แค่เรานะครับไม่ใช่แค่รุ่นเรารุ่นลูกรุ่นหลานเราก็จะมีโลกใบที่สวยงามกว่าปัจจุบันที่เราเจอกันอยู่ไม่ว่าจะเรื่องน้ำเรื่องคาร์บอนเรื่องต่างๆเรื่องขยะนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ เรามุ่งมั่นที่ทำอย่างต่อเนื่องครับ
หัวใจจริงๆเลยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสมดุล นะฮะหรือถ้าเกิดว่าเราจะไปพูด นะครับไป เชื่อมโยงไปถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็ไม่ผิดนะครับ หรือแม้แต่นะครับที่เราเคยได้ยินกันเรื่องของศาสตร์พระราชาหลายๆประเด็นเนี่ย แก่นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยอยู่ที่ความสมดุลกับธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติให้ได้ นะฮะไม่ได้คิดแบบแยกส่วนนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปทำลายซึ่งกันและกันนะฮะในระหว่างมิติทางเศรษฐกิจก็ดีสังคมก็ดีสิ่งแวดล้อมก็ดีนะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยยังมีเรื่องของวัฒนธรรมอีกด้วยนะครับที่มากกว่าของ SDG ทั่วๆไปแต่ภาคธุรกิจเนี่ยนะถ้าเกิดว่าถ้าภาคธุรกิจจับ ประเด็นนี้อย่างจริงจังนะครับไปผสมกับภาควิชาการแล้วก็พยายามดึงหน่วยงานรัฐที่พอเข้าอกเข้าใจเรื่องพวกนี้เข้ามาเนี่ยไปจับมือกับภาคประชาสังคมได้ภาคชุมชนได้ อันนี้เชื่อว่าจะเป็นคำตอบนะครับสำหรับเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืน